สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทุกท่านนะครับเนาะ กำลังรับชมอยู่ทางบ้านหรือทำงานนะครับเด้อ ผมสิพาพี่น้องออกมาหาในอยู่นกินครับผม มาลองใส่เบ็ดเผือกร่วมกันครับพี่น้องมื้อนี้ เบ็ดเผือกเบ็ดเหล้านะครับเนาะ พอดีไปได้เหยื่อใส่เดือนมาครับพี่น้อง กับข่าวเบ็ดเผือกผมกับว่าขั้นได้ลือออกครับ แต่ยังมีอยู่ พอดีเลย นี่ครับไปได้เหยื่อใส่เดือนใหญ่มากนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวมาลองใส่น้ำกันครับมื้อนี้ สิหมานบ่ครับผม หลักๆกันเน้นเอียนเนาะพี่น้องเนาะปลาไหลครับผม มาลองเบิ่งเป็นจังได สิหมานบ่หมานน้ำกำลังลงครับพี่น้อง เริ่มเห็นปลายเขาแล้วครับผม ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นทุ่งเล่นน้ำกันนะครับพี่น้องนะ มาบรรยากาศน้ำกันครับผมลมว่อยว่อยวีวีแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งครับพี่น้องสี่ห้าโมงแล้วครับผม มาลุ้นมาชมน้ำกันครับมีแต้มบ่ ไปครับพี่น้องเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผม เอาไปลงเบ็ดน้ำกันเลยครับบัดนี้ มีแต้มบ่ครับไปครับ ครับพี่น้องสำหรับเหยื่อห้องมันนี้ครับผมโอ้ได้มาหลายเติบครับผม ประมาณร้อยหนึ่งนี่แหละครับแต่ตัวงามๆเลยตัวใหญ่เลย สำหรับเบ็ดผมก็เป็นชุดเก่าครับพี่น้อง ได้ลังเก่านะครับเนาะ ได้ลังเก่าหมากเบ็ดเป็น เบอร์สิบสี่นะครับพี่น้องเด้อตาดาวแดงครับผม ไปครับ ไปลงเบ็ดน้ำกันครับบัดนี้ สำหรับวิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับผม นี่ หมากเบ็ดผมกับว่าไงครับหมากน้อยๆเอา เสียบเข้าไปเลย ง่ายๆครับพี่น้องซ้ำนี่แหละผมจะตัดออกด้วยครับจะเครื่องนึง อาจจะเครื่องนึงกับพ่อไปครับผมบัด หันมาหาอยู่หากินเด้อจะที่เจ้าทางเอ้ย ลูกในร้านมันมาไม่เด้อ เลยมาโดนอยู่ครับพี่น้อง เอา หลังแรกก็ มันมีแล้วครับผม บ่ได้มาโดนอยู่ครับประมาณ โอ้เกือบเดือนได้อยู่ครับพี่น้องตั้งแต่น้ำบ่ทันได้บกนะครับ ผมมาสองรอบแล้วใส่เบ็ดเปลือกก็ได้ อ่ะตัดจักหน่อยครับ ยาวหลายก็บ่ดีนะครับเนาะ ไป เบิ่งนำกันต่อครับผม ผมใส่ครับผมเป่ามาแล้วครับผมใส่ของน้ำ ซึ่งของสำคัญเลย ไป นะครับพี่น้อง ผมจะไล่ใส่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องฮอดเผือกสุดท้ายก่อนนะครับผม สีมือสีค่ำครับพี่น้องไปครับเราจะมาลุ้นมาชมกันมื้อเช้าทีเดียวนะครับเด้อ ครับพี่น้องครับผม ยามเบ็ดกลับขึ้นมาครับผม <laughs> ได้แต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับตัวแรกของเฮา โอ้เบิ่งกินลึกพร้อมเด้อครับพี่น้องเด้อ จักสิปลดได้บ่ดอกครับเอ้า มาแล้วครับพี่น้อง เอาปลดออกก่อนครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีตอนเช้าๆนะครับพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องทุกท่านออกมายามเบ็ดเผือกนำกันครับมื้อนี้ ยามเบ็ดลาวเฮาครับใส่ไปเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิหมานบ่หมานเด้อครับผม ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นทงเล่นน้ำกันนะครับพี่น้องเด้อ อืม มาบรรยากาศนำกันครับ เป็นจังได ปลากระสวบกระบอนดีดีครับพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิกินเบ็ดในเฮาบ่ ว่านนี่ก้อนกลับก็ได้ไปตัวนึงแล้ว ปลาไหลไปตัวนึงครับผมมาเบิ่งรอบนี้ครับพี่น้อง สิหมานบ่หมาน ไปครับเบิ่งนำกันเลยครับผมบัดนี้ เหยียบทางเลย ลาดมาหาอยู่หากินเด้อ โอ้น้ำเนี่ยมื้อเช้าไหม เย็นจ้อยๆจ้ะครับพี่น้องฮะเบิ่งหลังแรกนำกันครับนี่ หลังแรกหลังแรกจังได หลังแรกเงียบกิ๊บ นะ หลังต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้จังได สายที่เป็นตึงๆ อ๋อมาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกเฮา ที่สอง <laughs> ปลาไหลหน่อยครับพี่น้องโอ้ นี่โอ้ยหน่อยก็หน่อยโพดครับมึงไงตอนนี้มือนี่แหละ เอาสิเก้า อืม แดกแดกแหกมัน เก็บเลย แต่อาจจะบ่ค่อยสะดวกนะเด้อครับพี่น้องเด้อผมถือมือเดียวครับผม ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องหลังต่อไปครับผม ทางนี้ถืออีหยังครับนี่ อ๋อทางนี้ถือปลาเข็งไงครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ เอาติดเลี่ยงหลังเลยครับผม ต่อไปเลย สองหลังแล้วสองแต้มโอ้หลังนี้คือพันบุ๋มสิ หลังนี้บ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ยามเบ็ดมาจนว่าสิแล้วครับพี่น้องสองเผือกครับผม ผมก็จะเห็นอีกนี่ครับ นี่ครับผม เออตัวงามขึ้นมาเนี่ยครับ เอา เก็บครับพี่น้อง โอ้ยวันสีบ่มันเด้อครับมื้อนี้ ยามเบ็ดจนสิแล้วไหมครับพี่น้องยางมากแต่พูน มาสองเผือกสามเผือกสี่เผือกแล้วก็บ่ถือเนื้อก็บ่หล่อนครับ เฮ้ยเอาเก็บครับ ตัวปลาครับผม <laughs> คอเอ้ย ตัวใหญ่แท้ เอาเก็บครับผม เสียงปลาสวบปลาบ้อนโอ้สนั่นหวั่นไหวเลยครับพี่น้อง น้ำปลาเขา แต่ว่าปลาบ่กินเหยื่อครับ อิ่มแล้วบ่เลยบ่มากินเหยื่อ อื้อพี่น้องครับ หลังนี้ปลายังบ่ทันตายเด้อครับ ปลาอิหยังเนาะ เดี๋ยวล่ะ ยืนยุบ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 อยู่ครับ โอ้ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก นี่นี่โอ้ เรียบร้อย หลังนี้มันอีหยังครับพี่น้อง ยุบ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 ครับนี่ โอ้พอครับพี่น้อง โอ้ใส่สวยเลยครับผม นั่นใส่ถังก่อนครับปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> ไปครับหลังต่อไปครับผม นั่น มามาเด้อครับพี่น้องเด้อ พี่น้องครับผม เผือกเส้นนี้หายครับ หลุดไปเลย โอ้เสียเนาะ เอา ปลาเอียงครับนี่ โอ้ยยังไงครับพี่น้องตัวปลาไหม ฮะ ทำนี่ก็ถือตีโอ้ย เอาเอาเอาปล่อยครับผมปล่อยปล่อย เอาไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ยามเบ็ดเสร็จทุกหลังแล้วครับ ผลงานห้องนี้ เอียนมาสองตัวปลาเข็งตัวหนึ่งกับปลาคอสองตัวครับพี่น้อง <laughs> ก็ประมาณปานใดครับผม แต่ว่าก็สิพอได้เนาอยู่เนากินเช้าอยู่ดอกครับ แล้วง่ายเลยดอก ใครก็บ่ถือปลา ปลาดุกกระลูดครับหลังนึงก็ได้ กำลังเหี่ยวใส่ถังจังได๋ยังหลุดปึ๊ดไปเลยปลาดุก บ่มีอัน สวิง สวิงผมมันหายใส่ผมบ่เห็นครับ คันเฮ็ดใหม่ครับพี่น้อง มีสวิงก็สิไคแหน่ สวิงตักไว้ก่อน ชัวร์กว่า แบบนี้มันก็เสี่ยงเทิงปลาดุกมันก็ กินบ่ลึกครับปลาดุกนี่เกาะไว้ซื่อ เกาะไว้หนวดพอแต่ถืกปั๊บมันดิ้นนิดเดียวก็หลุดแล้ว ถือว่าบ่หมานปานใดครับพี่น้อง เอ้าเช้านี้เฮา แต่ก็แล้วง่ายอยู่ไป ขึ้น โคกก่อนครับพี่น้องขึ้นโคกก่อน เอา จังใดก็จังมาลุ้นนำกันคลิปต่อไปแล้วครับพี่น้องเด้อ ไปหาอยู่หากินแนวใดครับผมหมานบ่หมานหมานหน่อยหมานหลายก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ว่าแต่ได้พอได้อยู่ได้กินก็เอา จังมาเบิ่งมาชมนำกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ผมก็จะได้เก็บของกลับบ้านก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานก่อนครับ